สวัสดีค่ะ ยายพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ข้างหนองบัวลำพู ข้างศาล สมเด็จพระนเรศวรนะคะ อากาศดีๆ อยากให้ทุกคนมารับ บรรยากาศดีๆกับยายนะคะ โอ้เสียงนก ว้าอากาศดีจัง ลมเย็นดีจัง โอ้ มีคนออกกำลังกายด้วยนะคะ รอบหนอง อากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะให้ดูไก่ที่เขามาแก้บนนั่นนี่มันไปตรงนู้นนะ คนนะไปลงทองคนนะ สวยมาก ไก่เขามาแก้บน ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ไก่เยอะมาก บรรยากาศดีๆ ลมเย็นๆ อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆกับยายนะคะ อากาศดีจริงๆ เพลงก็เพราะ คนออกกำลังกายนะคะ ทุกวัน จะเป็นเหมือนบึงสาธารณะ นั่งก้อนนิ่มเว้ย จูดขึ้นหลัง มันได้นั่งนะ เสียงอะไรเสียงนกแม่นบ่ บรรยากาศดีๆ ข้างหนอง
สวย
สวย
ดูแล้วน่าจะเลย
สวยนะ
มันเห็นเงา
ถ้าได้มาดูจริงๆแล้วบรรยากาศอย่างนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าออกไปเป็นคลิปเป็นรูปแล้วไม่รู้จะสวยหรือเปล่า อยากให้ทุกคนมา สัมผัส จริงๆนะ เสียงจักจั่น ได้ยินไหมคะ
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาตินู้นจักจั่นอยู่บนต้นไม้ ไหน
ไม่
ในตัวจักจั่นอยู่ไหน เสียงจักจั่นนะคะ อยู่กับต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ธรรมชาติดีจริงๆ วันหลังเราก็ไปนั่งฟังเลยเนาะ ฟังเราลอยกระทงกันแล้วหันหน้ามาทางนี้ สวย คงจะได้อาทิตย์ละครั้งให้เรา <laughs> อาทิตย์ละครั้งก็ยังดี โอ้สบายจัง โอ้ยรับลมเย็นๆกับยายนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ